เปลี่ยนนิสัยเล็กๆ เพียงแค่ 1%ก็สำเร็จเร็วและแรงได้แล้ว หมายความว่าวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นแบบ perfect เสมอไป เริ่มต้นฝึกทุกอย่างเพียง 1% พอครับ วันนี้อย่าคาดหวังว่าคุณจะดีที่สุดในตอนเริ่มต้น แต่ให้คาดหวังว่าวันนี้ฉันดีขึ้นกว่าเมื่อวานหรือยัง เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่น วันนี้โอป้าอ่านหนังสือได้ 5 หน้า พรุ่งนี้โอป้าอ่านได้ 6 หน้า หรือวันนี้คุณวิ่งเนี่ย10 นาที พรุ่งนี้คุณวิ่ง 15 นาทีได้ไหมทำทุกอย่างให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ไม่ต้องดีที่สุด ไม่ต้อง challenge ตัวเองแบบจากระดับ 0 ไประดับ 10 ค่อยๆเริ่ม step by step อย่าทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยรู้สึกเหนื่อยเกินไป สมองของคนเราครับมีสมองส่วนหนึ่งที่เรียกว่าสมองนะครับฝั่งคิดช้า ถ้าเกิดว่าคุณใช้มันมากๆ คุณรู้สึกแบบเหนื่อยเกินไปกับการคิด คุณรู้สึกว่าต้องทุ่มเทกับการคิดการโฟกัส มันจะเททุกอย่างเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบของมนุษย์นะครับ ระบบสมองเนี่ยเขาเรียกว่าระบบ 2 หรือระบบคิดช้าครับ ถ้าเกิดว่าคุณแบบไปโฟกัสอะไรนานๆ คุณเคยไหมครับโฟกัสนานๆปวดหัวเลิกทำเลยดีกว่า เลิกทำโปรเจกต์นี้ละ เลิกโฟกัสอันนี้ละ สุดท้ายคุณเทงานนั้นไปโดยแบบปริยายเลยนะ คุณเคยเป็นไหมครับ น่าจะเคยเป็นเนาะโอป้านี่เคยเป็นบ่อย บางทีโฟกัสได้เยอะ เฮ้ยเหนื่อยไม่เอาละ พอแล้วละกัน ฉันขอทิ้งร่าง ฉันขอนอนสบายๆหน่อย สุดท้ายคุณก็เกิดแบบนิสัยที่แบบขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจ จนเกิดนิสัยผัดวันประกันพรุ่ง แน่นอนครับ สมองคนเราเนี่ยไม่ชอบใช้พลังงานเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเพ่งอะไรนานๆ ควรจะ relax บ้างนะครับ เช่น หาเวลาเนี่ยพักนะครับสัก 10 นาที 20 นาที ค่อยทำงานต่อ หรือดื่มเครื่องดื่มนะครับ เช่นเครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่มที่มันเป็นน้ำหวานนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยกลูโคสก็จะช่วยให้คุณสดชื่นได้ และแน่นอนครับ คุณไม่จำเป็นต้องดีที่สุด อย่าไปซีเรียสว่าเฮ้ย ฉันเริ่มสร้างตัวตนในออนไลน์ ฉันเริ่มทำธุรกิจจะต้องดีที่สุดเลยไประดับ 10 อย่าเพิ่งครับ คุณไต่จากระดับ 0 1 2 3 4 5 ค่อยๆ ให้คุณได้เรียนรู้ และเสพความสุขความสำเร็จระหว่างทางนะครับ ความสำเร็จเนี่ยมันมีทุกวัน แค่คุณทำอะไรให้จบก็ถือว่าสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้มีอะไรบ้างครับที่คุณจะทำให้จบในวันนี้ พิมพ์แชร์ใต้คอมเมนต์มาเลยครับ สิ่งที่เราจะทำให้จบในวันนี้ เช่นโปรเจกต์งานหรืออย่างเช่น ฉันจะไลฟ์สดให้จบ ฉันจะทำไลฟ์สดให้ได้ ก็พิมพ์เลยครับว่าฉันจะไลฟ์สดให้ได้ ฉันจะทำคลิปวิดีโอให้จบ ฉันจะอัดคลิปให้จบ ฉันจะอ่านหนังสือให้จบวันนี้ พิมพ์มาเลยครับ แน่นอนครับ แค่คุณทำบางอย่างจบในวันนี้ นั่นคือความสำเร็จของคุณแล้วครับ ดีขึ้นวันละ 1%ไม่ต้องเลิศเลอแต่ทำได้ทันที ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์พิมพ์ประโยชน์ได้เลยครับโอปป้าอิสาน MasterCoachNLP สวัสดีครับ